อู้สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เห็นพี่น้อง นะครับ ชาวบ้านหาญฮี ก็ไม่ทราบว่าเขามาทำอะไรกันนะครับ อยู่ที่ศาลเจ้าพ่อขุนเพียร นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆนะครับ ว่าเขากำลังทำอะไรกันครับ
ยังไงจะหูว่าหมู่ ชุมชนหมู่ผม
เอาว่า
เชื่อทุกคนเลย
ผู้ใดมาบริจาค200เขาเสียลอตเตอรี่อันหนึง
ว่าเชื่อโซ่ ศรัทธาครับศรัทธาครับพี่กับน้องครับ
ศรัทธาศรัทธาบ่ได้ใส่ใส่ศรัทธา
ชุมชนนั้นนี่หมู่3ทั้ง16หมู่ รวมแรงรวมใจรวมกันสร้างศรัทธา ศาลเจ้าพ่อขุนเพียรเพื่อเป็นที่เคารพนับถือ สักการะบูชาของ
ลูกของหลาน
ของลูกของหลาน ในหมู่บ้านในตำบล โดยเฉพาะพี่น้องที่ผ่านไปผ่านมานะครับ
ขอหยังได้เบิด
เพิ่น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเฮ็ดอีหยังกันอยู่นี่พากันเฮ็ดอีหยัง
โอ้ขณะนี้นะครับ ชุมชนหันนีหมู่3นะครับ ชุมชนหันนีหมู่3กำลังสร้างศาลเจ้าพ่อขุนเพียรหลังใหม่ เนื่องจากว่าหลังเก่านี่ทรุดโทรม คือก็เนื่องจากว่าหมู่ผมศรัทธา ในความศักดิ์สิทธิ์ในบุญบารมีของท่าน
เราศักดิ์สิทธิ์จังใดเนี่ยเราซอยพี่น้องจังใดเนี่ย
ก็คือพี่น้องลูกเต้าลูกหลานเฮาขี่รถมาจังซี่จังว่าลงสะพานจังซี่ก็บ่ได้เสียชีวิต นะครับ มีคนขี่รถลงมาไอ้ขี่10ล้อตกสะพานนี่ก็
โอ้
บ่ได้เสียชีวิต
เอาบ่เสียชีวิตเออ
ครับก็นอกเหนือจากนั้นก็ หลังจากไล่ไปนั่นนะครับ ก็มีหลายหลายนายก็บ่ได้เสียชีวิตเพียงแต่บาดเจ็บเล็กน้อยซื่อๆเราซอย
อ๋อเราซอย เจ้าพ่อขุนเพียรนี่
ครับนี่เจ้าพ่อขุนเพียรก็หมายถึงว่าไอ้ชุมชนของหมู่ผมนี่ให้ความศรัทธาให้ความเคารพนับถือ
ครับผม
ก็เลยมีการริเริ่มนะครับก็สิมีเลขามีพ้น นะครับ มีคุณพ่อสมหวังคุณพ่อนวลกับพร้อมกับพี่น้องเฮาลูก ลูกหลานที่มาซอยกันได้มาสุมมาร่วมกัน
อ๋อครับ
มันอีกส่วนหนึ่งก็ขานรับก็คือลูกเต้าลูกหลานเฮาที่ไปทำมาหากินอยู่ต่างจังหวัด
อืม
ก็ได้มาสมทบ
ครับ
นะครับได้ยอดเงินนี่มาสมทบ
อ๋อเฮ็ด
นะครับ
เฮ็ดเฮือนใหม่ให้เรา
เออเฮ็ดเทียนใหม่ให้เรา
อืมอืม
นะครับ เฮ็ดเทียนใหม่ให้เรากันนั่นก็
มาจากวัด จากที่ของพ่อขุนเพียรเฮานี่
ครับ
นะครับ ซึ่ง สืบต่อกันมาจากบรรพบุรุษเลยครับ โดยเฉพาะตัวผมเองนี่เชื่อทั้งเชื่อมากนะครับเนื่องจากผมได้รับประสบอุบัติเหตุนะครับลงความตามตลบนะครับ
โอ้
บนไรค่ายเครื่องนะครับถือว่าเรานำคุ้มครอง
รถ
นะครับรถผมเองประสบอุบัติเหตุนะครับตกถนน
อยู่แถวนี้บ่
ครับอยู่แถวรัตนาเฮานี่ล่ะ
โอ้ ครับครับ
แต่ก็ โชเฟอร์กับผู้โดยสารบ่ได้รับอิหยัง บ่ได้รับบาดเจ็บเลยนะครับ นั่นคือความเชื่อที่
ความเชื่อความศรัทธา อ๋อ
เพิ่นศักดิ์สิทธิ์แฮง เพิ่นนำคุ้มครองดูแลลูกหลานเบิดซุผู้ซุคนที่เป็นลูกหลานของเพิ่นนี่ ตลอดทั้งผู้ที่สัญจรผ่านไปมานี่
ครับ ครับ
นะครับ ก็ในอดีตนะครับ ไอ้สะพานเก่าอยู่บ่อนนั้นนะครับ
ครับ
มีรถมาคว่ำอยู่ประมาณสามคันสี่คัน
โอ้
นะครับ สะพานตัวนี้บ่ได้เฮ็ด รถแล่นล่วงโต้นลงไป บ่มีอันตราย
บ่มี บ่มีคน
เลย
โอ้
เออ นะครับ
มันได้ที่ตรงนี้แค่นี้แล้ว ทุกอย่างมันก็ว่างอยู่
เลย เหยียบเลย เชื่อมั่นว่านะครับ เจ้าพ่อขุนเพียรเฮานี่นะครับ ดูแลแม้กระทั่งคนในชุมชนนะครับ รวมทั้งคนที่ผ่านสัญจรไปมานะครับ แล้วก็เป็นที่สักการะบูชา เพิ่นสักการะบูชาครับ ครับ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็ต้องเป๊กเป๊กเป๊ก คือ
โอ้ บีบแตรบอกส่งสัญญาณ อ๋อ
นะครับ นั่นคือความเชื่อ
ครับ
ครับ บ้านนี้ แล้วมื้อนี้นะครับ
ครับผม
บ้านเมืองก็พัฒนาไปแล้วเนาะ นะครับ ลูกหลานก็มีพออยู่พอกินเนาะ ครับ นะครับ ด้วยบุญบารมีของพ่อขุนเพียรนั่นล่ะนะครับ
ครับ
ให้ช่วยให้ลูกหลานเฮาพออยู่พอกิน
ครับ
นะครับ ก็เลยมาเห็นว่า เอา ที่พ่อขุนเพียรน่าจะมีเฮือนหลังใหม่ล่ะ
อ๋อ
นะครับ เฮือนหลังใหม่ให้เป็นตามกาลเวลา
ครับ
นะครับ ก็เลยยกลาวบูชาขึ้นสูงๆ
โอ้
นะครับ เลยมีความคิด
ครับ
นะครับ ว่าสิสร้างเฮือนให้ลาวอยู่ใหม่ นะครับ ด้วยแรงศรัทธาของชาวบ้านในชุมชนนี่ล่ะ ของลูกหลานของหลานนี่ล่ะนะครับ ก็ได้กำหนดว่าวันที่ 30 วันที่ 31 นี่นะครับ ส่งท้ายปีเก่านี่ก็สิอัญเชิญนะครับ อีพ่อขุนเพียรนี่ขึ้นรถแห่อ้อมบ้าน
โอ้
นะครับ ฉลองอ้อมบ้านนะครับหลังจากนั้นก็วันที่
ครับ
1 นะครับ วันที่ 1 ซึ่งเป็นวันตรงกับวันปีใหม่ก็สิอัญเชิญขึ้นมาอยู่บ้านหลังใหม่นะครับ ซึ่งเป็นการทำบุญปีใหม่นำมื้อนั้น
ครับ
นะครับ ก็ถือว่าฉลองเฮือนหลังนี้นำนะครับ ก็สิมีมหรสพมีหยังมาเล่นอยู่นี่
โอ้ มาพบกับ ครับ ย่าแม่ อ๋อ
มีช้างม้าเพิ่น
โอ้ ครับ มา
นี่ม้าเพิ่น
โอ้ มีม้าเพิ่นนำ
เออ มีม้า มีช้างมันนำมาให้เป็น
บอกลาว บนบานลาว ลาวก็ได้เบิด ลาวให้เบิดได้ทุกอย่าง
ของกรมป่าไม้คือกัน อันมาลักบนลาวไก่สามตัวนี่ สิไปสอบ ม.เกษตรนี่ ก็สอบได้ ก็พาบอก ก็จังบอกแม่ แม่ หาไก่สามตัวให้สอบ มันก็ว่า จังมันลักมาบนแต่ยามใด
โอ้
ถือว่าศักดิ์สิทธิ์ ชาวบ้านชุมชนเฮาคนไหน
เออ พี่น้องบ้านหาญฮีก็ซอยกัน อย่างดี เขาเฮ็ดเฮือนใหม่ให้เจ้าพ่อนะครับ ปีใหม่นี่สิมีการแห่ เดี๋ยวติดตาม ลูกหลาน
ให้ดูครับ ลาวให้ดู ครับ ให้ดู
โดยเฉพาะเลขานี่
ครับ โดยเฉพาะผมกับผมเชื่อเนาะ มาบวงสรวงลาวยามใดได้ยามนั้น
โอ้ อันมื้ออื่นนี่ได้แล้วติซั่น มื้ออื่นได้แล้วติ
มื้ออื่นก็น่าสิได้นะครับ น่าสิได้ พี่น้องในที่มาร่วมงานนี่ก็น่าสิโชคดีหมดทุกคน
น่าสิโชคดีหมดทุกคน โอ้
ขอให้ถืกรางวัลที่ 1 เด้อค่ะ